คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาทำสร้างกระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงทรงตรงผ่าหลังเกยนะคะ ช่างซ่อมผ้าจะวัดจากริมกระดาษเข้ามา1 นิ้วนะคะเนี่ยจากริมกระดาษข้างบนลงมา1 นิ้ว ตีเส้นฉากออกไปนะคะ เสร็จแล้วลงอันนี้เส้นแรกนี่เป็นเส้นเอวนะคะ ลงมาจากเส้นเอว20 เซน20 เซนแล้วก็แบ่งครึ่ง10 เซน เส้น20 เซนเป็นเส้นสะโพกใหญ่นะคะ เป็นเส้นสะโพกใหญ่ ตีฉากออกไปนะคะ เสร็จแล้วเราหาความยาว นะคะ จากเส้นเอว ลงมาเป็นความยาวของลูกค้า ลูกค้าต้องการขอบใหญ่1 นิ้ว เราก็หักขอบออก1 นิ้วนะคะ หักออกตรงนี้ก่อนเลย1 นิ้ว แล้วเราก็ยาวลงมา กระโปรงของลูกค้ายาว26 นิ้วนะคะ เราก็ขีดมาตรงที่26นะคะ ในภาพมันอาจจะไม่เห็นนะคะ ให้เพื่อนๆดูแล้วทำตามนะคะ ดูแล้วทำตาม แล้วก็ขีดเส้นออกไปนะคะ เป็นเส้นฉากออกไป เสร็จแล้วเราจะทำชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าเราทำเป็น1 ชิ้นนะคะ ชิ้นหลัง1 ชิ้น แต่ตัวนี้เรา เป็นกระดาษชิ้นเดียวนะคะ ตรงนี้จะเป็นสันทบนะคะ สันทบหน้า สันทบหน้า ส่วนข้างหลังนู้นเป็นซิปหลังนะคะ เพราะว่าผ่าเกยหลัง ผ่าป้ายหลังก็ ด้านนู้นก็เป็นซิปนะคะ วิธีการพอเราได้เส้นทั้งหมดแล้วนะคะ เส้นเอว เส้นสะโพกเล็ก เส้นสะโพกใหญ่ แล้วก็เส้นความยาวแล้ว ทีนี้ตรงเอวนะคะ เราก็จะมาหานะคะ เอวของลูกค้า26 ตัวนี้เราทำขอบโค้ง เราเผื่อ ไปครึ่งนิ้วนะคะ เป็น26 นิ้วครึ่ง อ๋อไม่ใช่โทษทีค่ะ เอว29เอว29เราก็เผื่อออกไปครึ่งนิ้วนะคะ เป็น29 ครึ่ง สะโพก40นะคะ เราก็มาจดเลข40ตรงสะโพกใหญ่นะคะ สะโพกเล็กไม่ได้วัด แล้วเรามาหารมาเอาสายวัดนะคะ แปลงจากนิ้วให้เป็นเซน แปลงจากนิ้วนะคะ แปลงจากนิ้ว ให้เป็นเซนก็พลิกดูนะคะ เป็น75 76เซนนะคะจดไว้นะคะ76แล้วก็40นิ้ว เป็น102นะคะ เสร็จแล้วเราหารนะคะ เอาเครื่องคิดเลขมาหาร วิธีหารของช่างซ่อมผ้าก็คือสะโพกหาร4นะคะสะโพกหาร4บวก2สะโพก102หาร4นะคะหาร4ได้เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็ บวก2หรือว่า จะบวกก่อนก็ได้นะคะเป็น102บวก2ก็เป็น104นะคะ104หาร4นะคะ104หาร4เท่ากับ26 26เราเอา26มาจุดไว้นะคะแล้ววงกลมไว้นะคะ เอว76หาร4นะคะ เอวเราบวกแล้ว ก็ได้19เสร็จแล้วนะคะเราจะ หาจากริมกระดาษด้านที่อยู่ชิดตัวเรานะคะชิดตัวเราเนี่ยเข้าไปนะคะเป็น26เซน แล้วก็วัดมาตรงเส้นชายนะคะเท่ากันเท่ากับระยะ จากหน้าเนี่ยเข้าไปเนี่ย26เซนเท่ากันนะคะแล้วก็ตีเส้น อันนี้เป็นเส้นข้างนะคะ ตีเส้น เอว19เราก็หาออกไปนะคะเป็น19อันนี้เราตีเส้นตรงขึ้นมานะคะ ตีเส้นตรงขึ้นมาแล้วเราก็มาดูนะว่าระหว่างตรงเส้นตรงเนี่ยมาถึงเอวจริงเนี่ยเท่าไหร่นะคะ มันเท่าไหร่แล้วเราก็ เผื่อเกล็ดออกไป อันนี้เป็นทำเป็น2เกล็ดนะคะเพราะว่าลูกค้าเอวเล็กมาก2เกล็ดก็บวกไป4เซนนะคะ อาจจะบวก5เซนก็ได้เกล็ดละ 2.5 นะคะ อันนี้มัน ไม่ได้มีข้อตายตัว โค้งเส้นสะโพกให้สวยงามนะคะ ตรงๆเราสอบนิดนึงนะคะสอบเซนหนึ่ง เราสอบเข้ามาตรงชายเซนหนึ่งนะจริงๆเขาจะเอาทรงตรงเดี๋ยวมันจะใหญ่ไปนะคะสอบเกล็ดนิดนึงเสร็จแล้วนะคะเราก็มาหาเอวนะคะ รวมเกล็ดนะคะรวมเกล็ดแล้ว4เซนแล้วก็ เอวจริงเรานะคะเราก็วัดรวมกันทั้งหมดนะคะ รวมกันทั้งหมดได้23เซนเราเอามาหาร3แบ่งเกล็ดหาร3นะคะเอาเกล็ด2เกล็ด 23 หาร 3 ได้เท่ากับ 7 นะคะ 7 แล้วก็วัดช่องละ 7 เลยค่ะ 7 เซน 7 3 7 3 23 เหรอ 7.6 นะคะ 7.6 23 หาร 3 7.6 นะคะขอโทษที 7 เซนครึ่งกับอีก 1 ขีด เสร็จแล้วเราตั้งฉากนะคะ ตั้งฉากจากเส้นเอวลงมา ประมาณ 12 เซน 10 เซน 12 เซนนะคะ เป็นเกล็ดแรก เกล็ดที่2ก็ตั้งฉากลงมาเหมือนกัน เกล็ดที่2ความสูงของเกล็ดจะประมาณ 10 เซนนะคะ 10 เซน แล้วก็ตีออกมานะคะ กึ่งกลางเกล็ดตีออกไป 1 เซน ตีออกมา 1 เซนนะคะ เป็น 2 เซน ขีดตัดไว้นะคะ พอเราหาเกล็ดได้แล้วนะคะ เราก็มาเช็คนะคะ รอบเอวของเรา 19 เราก็เช็คจากเส้นโค้ง ข้างมาตรงนี้นะคะ 6.5 ขยับมา 6.5 ก็เป็น 12 12 ขยับมาก็เป็น 19 พอดีนะคะ อันนี้เกล็ดชิ้นหน้าได้แล้วนะคะ อันนี้คือชิ้นหน้า พอชิ้นหลังนะคะ พอชิ้นหลังเราหักมาจากริมกระดาษเข้ามา 1.5 เซนนะคะ หักได้ 1 เซนถึง 1.5 เซนแล้วแต่ ลูกค้าเอวหักมากน้อย เสร็จแล้วรอบเอวนะคะ หารอบเอวเข้ามาเลยจากเส้นที่เราหักเข้ามาแล้ว 1 เซนหรือ 1.5 เซนนะคะ เป็นเอวจริง 19 นะคะ 19 เซน ส่วนสะโพกนะคะ ก็วัดจากริมกระดาษนะคะ เข้ามา 26 ตรงชายนะคะ ตรงชายวัดเข้ามาเหมือนกัน 26 ตีเส้นตรงเหมือนเดิมนะคะ กระโปรงนั้นไม่ได้ยากนะคะ แต่ว่า หลักของเราอาจจะไม่ยากเท่าไหร่ ก็ตีขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้เราก็เล็งดูนะคะ เนี่ยว่าเหลือเท่าไหร่ ถ้าเราทำเป็น2เกตนะคะ เส้นข้างกับตรงนี้เขาก็จะเหลือน้อย เราก็ทำสัก เกตเดียวก็ได้นะคะ เกตเดียวก็ได้2เกตก็ได้นี้แล้วแต่เรานะ อันนี้ก็ทำไป2เกตให้เหมือนกันหน้าหลัง ไม้บรรทัดโค้งนะคะ เราจะใช้ ส่วนไหนก็ได้ที่โค้งนะคะ แต่งให้มันดูสวยงาม ถ้าเราใช้ส่วนบนเนี่ยมันก็จะโค้งมาก สะโพกมันจะพองนะคะ ต้องดู โค้งมากก็คือคนที่อ้วนมากๆ แล้วก็ตีชายเข้านะคะ ตรงชายเนี่ย ตีเข้าเหมือนชิ้นหน้าประมาณ1เซน เสร็จแล้วเราหาเกล็ดเหมือนกันนะคะ รวม จากเส้นข้างนะคะ มาหาที่ตรงซิป รวมกันเป็นเท่าไหร่ก็เป็น23 23เมื่อกี้ข้างหน้าก็23ก็หารได้ 7.6 นะคะ แล้วก็แบ่งเท่ากัน ตั้งฉากตีเหมือนกันนะคะ แบ่งครึ่งออกมาข้างละเส้นนะคะ ระหว่างเส้นที่เราหาเกล็ดนะคะ ตรงนี้ลงไป12เส้น ตรงนี้10เซนนะคะ เกล็ดที่2 10เซน เสร็จแล้วเราก็เช็คนะคะ รอบเอวของเรา19นะคะ เราเช็คจาก เส้นข้าง นะคะ ก็เป็น 6.5 6.5 ขยับมานะคะ ขยับมาก็เป็น12 จาก12คือเส้นนี้ ก็มาถึงตรงนี้ก็ได้19นะคะ เนี่ยก็เป็น19เซน ทีนี้เวลาเราจะผ่านะคะ เราจะผ่าเราจะดูจาก สะโพกนะคะ จากสะโพกลงไปนะคะ ถ้าเราผ่า สูงจากชายขึ้นมาเยอะสะโพกเนี่ยมันเหลือน้อย มันก็จะโป๊นะคะ ตัวนี้เราก็ขีดผ่าไว้ที่สัก8นิ้วนะคะ ผ่าป้าย สูงขึ้นเยอะไม่เป็นไร เพราะว่ามันมีชิ้นป้าย ตัวนี้เราก็ขีดไว้เฉยๆนะคะ เราไปตัดไปเผื่อผ้าตอนตัดเอาเนาะ เนี่ยตัวนี้ผ่า พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็พับเกล็ดนะคะ พับเกล็ด พับกระดาษเนี่ย เพื่อเช็ครอบเอว ทำแต่งรอบเอวให้โค้งนะคะ พับกระดาษ เอาไม้บรรทัดนะคะ กดไว้ตรงนี้ กดตรงเส้นกลางนะคะ แล้วเหนี่ยวกระดาษเอี้ยวมานะคะ มันจะทำให้เกล็ดเนี่ยได้สันสวยเลย ติดสกอตเทปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไม้บรรทัดนะคะ มาแต่งขอบให้โค้ง เนี่ย แต่งจากเส้นจากตะเข็บข้างนะคะ โค้งมา เขาจะลงมาจากเส้นแรกเนี่ยประมาณ จุดห้าถึง1เซนนะคะ จากเส้นกลางหน้า กลางหลังก็ทำเหมือนกันนะคะ ที่หลังก็ทำเหมือนกัน ปิดเกล็ดออกไปทางโน้นนะคะ ออกไปทางกลางหลัง ตัวนี้เป็นกระโปรงพื้นฐานนะคะ ที่เราจะเอาไปสร้างอะไรก็ได้นะ เนี่ย แล้วเราก็กดไม้บรรทัดไว้นะคะ แล้วเราก็ ผลักเกล็ดออกไปนะคะ เพื่อเอี้ยว เนี่ย ทำให้มันได้ครั้งเดียวนะคะ ให้เส้นเกล็ดเนี่ยคมๆ อย่าไปทำให้กระดาษบูบี้บูบี้ไม่ได้นะ เกล็ดมันจะไม่สวยนะคะ แล้วเราก็แต่งนะคะ แต่งเหมือนกัน พอเราแต่งเสร็จแล้วเรามาเช็ครอบเอวอีกทีนึงนะคะ ตั้งสายวัด ตรงเส้นโค้งเรานะคะ ว่าได้เท่าเดิมที่เราสร้างหรือเปล่านะคะ 19 เส้น เสร็จแล้วเราก็ตัดได้เลยนะคะ ตัดตามเส้นนี้ เส้นที่เราโค้งใหม่นะคะ แล้วก็ตะเข็บข้างนะคะ เนี่ย แล้วก็เป็นเส้นที่เข้ามานะคะ แล้วก็เส้นชาย ตัวนี้ของเรานะคะ เราจะไม่เผื่อผ้าในกระดาษนะ เราจะไปเผื่อที่ ผ้า กระโปรงทรงมาตรฐานทรงตรงก็มีเท่านี้นะคะ เอาไปทำเป็นกระโปรงอื่นๆได้เลย ก็ตัดอันนี้ก็เป็นเอวนะคะ เสร็จแล้วก็มีเท่านี้นะคะ วิธีการสร้างกระโปรงมาตรฐานนะคะอันนี้ชิ้นหน้าอันนี้ชิ้นหลัง ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ลองทำนะคะ ก็ให้ดูเอากระดาษมาวางแล้วก็ลองฟังแล้วก็ลองพูดดูทำตามที่เราพูดนะคะ แล้วก็จะได้กระโปรงนะคะ หาร4นะคะ ถ้าเป็นกระโปรงก็ บวก2เซน ถ้าเราวัดหลวมไว้แล้วก็ไม่ต้องบวกนะคะ กระโปรงของลูกค้า เพราะว่าถ้ายิ่งบวกมันจะยิ่งหลวมนะตรงสะโพก ก็มีเท่านี้แหละจ้า ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ้า ไปแล้วจ้า